ดิจิ ดีจังกับไอซ์สึมาแล้วค่ะ อะไรเอ่ยอยู่ติดตัวเรา แต่บางทีก็หลงหลงลืมลืมเป็นประจำ นั่นก็คือ มือถือนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ว่าแต่ไอซ์สึเอามือถือไปไว้ไหนอะ หายไปไหน เอาไปวางไว้ไหนนะ เอ๊ะพี่คะพี่คะ เห็นมือถือหนูไหม อ๋อ นั่นไง อยู่ที่โต๊ะนั่นเอง เย่ ที่ไอปรบมือแปะๆ แล้วมือถือส่งเสียงร้อง ส่งสัญญาณแจ้งเตือนกลับมาได้ นั่นก็เพราะไอใช้แอปนี้ค่ะ แอป Clap to Find ที่ใช้ได้เฉพาะบน Android โหลดใช้งานได้ฟรี แต่เวอร์ชันฟรีก็อาจจะเจอโฆษณาแทรกขึ้นมากวนใจนิดนึงนะคะ เอาล่ะ เมื่อโหลดมาติดตั้งในมือถือของเราแล้ว คราวนี้มาดูวิธีการที่จะช่วยให้เราปรบมือแล้วหามือถือกันได้เลยค่ะ พอเปิดเข้าแอปเขาก็จะขอเข้าถึงรูปภาพ สื่อ และไฟล์ในอุปกรณ์ ก็ให้เรากดอนุญาต ส่วนขออนุญาตบันทึกเสียง เราก็กดอนุญาตนะคะ แล้วแอปก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ ซึ่งมีข้อความว่า Find your device with just a couple of claps. Claps will be detected when screen is off. แปลว่า ค้นหาอุปกรณ์ของคุณ ด้วยการปรบมือเพียงไม่กี่ครั้ง และจะยังจับเสียงปรบมือได้ แม้หน้าจอจะปิดอยู่ค่ะ เมื่อเรากดปุ่ม Get Started ระบบก็จะให้เราปรบมือ 3 ครั้ง เพื่อเป็นการเรียนรู้เสียงสัญญาณมือของเรานะคะ แต่ว่าไอซ์มีทริคมาแนะนำทุกคนนิดนึงนะคะ ถ้าเราให้เขาจำการปรบมือแบบไหน ครั้งต่อไปเราก็ต้องปรบมือไปแบบนี้ตลอดนะคะ เช่น ถ้าเกิดว่าไอซ์ปรบมือแบบนี้ ระบบก็จะตั้งค่าสัญญาณมือของเราไว้แบบนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าเราจะหามือถือ ครั้งต่อไปเราก็ต้องทำมือทำเสียงให้เหมือนกับที่เราตั้งค่าเอาไว้นะคะ ระบบก็จะจำได้ว่าเจ้าของเรียกหาเราแล้วจ้า เย่ เอาล่ะ ไอซ์พร้อมแล้ว งั้นกดปุ่ม get started กันเลย พอปรบมือ 3 ครั้งในแบบฉบับของเราเสร็จปุ๊บ ก็กด yes เท่านี้ระบบก็พร้อมแล้ว ก็ให้เรากดที่คำว่าโอเค คราวนี้หน้าจอก็จะโชว์สัญลักษณ์เปิดใช้งานแล้ว ตั้งค่าเพิ่มเติมนิดนึง ที่สัญลักษณ์ขีด 3 ขีด กด settings เลือกแจ้งเตือน Sound อันนี้เราตั้งค่าแล้ว ก็มากด Flash และ Vibrate ให้เกิดการแจ้งเตือนทั้งเสียง ไฟ Flash และการสั่นไปเลยค่ะ สามารถเลื่อน Sensitivity หรือความไวเสียงให้เป็นเต็มร้อยได้ด้วยนะคะ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็ออกจากโหมดตั้งค่าได้เลย มาลองดูซิว่าปรบมือแล้ว ระบบเขาจะร้องเรียกหาเราจริงๆไหมนะคะ งั้นเดี๋ยวไอซ์จะลองให้พี่ๆทีมงานเอามือถือของไอซ์ไปซ่อน แล้วไอซ์จะลองปรบมือตามหาดูนะ เอาล่ะ เจอแล้ว ย้ำกันอีกครั้งนะคะ แอป Clap to Find ตอนนี้ยังมีสำหรับ Android เท่านั้น ไว้ถ้าไอซ์เจอแอปที่ทำแบบนี้ได้ของ iOS จะมาบอกเพื่อนๆกันใหม่นะคะ และนี่ก็คือวิธีการตามหามือถือด้วยการปรบมือ ด้วยแอป Clap to Find ที่ไอซ์เอามาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ เพื่อนๆชอบกันไหมคะ บอกหน่อยไอซ์ชอบชอบ ถ้าเกิดว่าชอบก็คอมเมนต์บอกที่ใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ ส่วนใครลองใช้แล้วชอบ ช่วยกันกด love กดแชร์คลิป How to ดีๆ แบบนี้ด้วยนะคะ และครั้งต่อไปไอซ์จะพาทุกคนไปทำอะไรสนุกๆกันอีก ก็ต้องรอดูช่วงดิจิดีจังกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด follow กันด้วยนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ